กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Garena Free Fire นะครับวันนี้เราจะมา ดัน rank ถึง Master เหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับแต่คลิปก่อนนี่ไม่มีคนดูเลย ท้อเหมือนกันนะเนี่ย ก็จะเป็นยังไงก็ ขออนุญาตไปโชว์ตึงในเกมเลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบผมและติดตามผมก็ ไปดูคลิปก่อนด้วยนะ และเข้ามาในเกม ผมขออนุญาตลง ตรงนี้นะครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะมือถือของผมใกล้จะเดสมอรี่แล้วนะครับมือถือผมเริ่มโสกังแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่มีงบทำอะไรเลยครับ ตังค์ก็ไม่มีนะครับ แต่ถ้าทุกคนอยากให้ผมสร้างรายได้จากการทำ YouTube ก็กดไลค์ให้ถึง 1,000 หรือ อะไรประมาณนั้นนะครับให้ผมสามารถทำรายได้จาก YouTube นะครับ ผมถ้าผมสร้างรายได้จาก YouTube ผมจะทำคลิปลงบ่อยๆเลยเพราะขาผมได้ทอมือถือใหม่นะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้มือถือใหม่ไงมือถือผมยังเกล้าเลย ยังกากอะมือถือผมอะ แม่งไม่ตายสักทีตายก็ไม่มีถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นผมลงคลิปแบบว่ามือถือผมน่าจะเดสมอลเลยนะ ถ้าไม่ได้เห็นลงคลิป เป็น1 อาทิตย์2 อาทิตย์อะคือแบบเรียบร้อยนะท่านผู้ชม แต่ถ้ายังเห็นลงคลิปอยู่ก็แปลว่ายังรอดอยู่นะครับ ก็สนับสนุนกันได้นะครับ ก็แบบประมาณนี้นะครับเราจะมาเล่นโชว์ตรงโชว์ตึงนะไม่ได้มาบ่นอะไรให้ฟังหรอกครับแต่ถ้าได้ยินเสียงกงเสียงไก่น่ะผมก็ห้ามมันไม่ได้หรอกเพราะมันร้องบ่อยชี้หายเลย เพราะผมไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับมันไม่ใช่ AI ที่สามารถตั้งไว้นะครับมันคือสัตว์มีชีวิตนะครับผมไม่สามารถจะควบคุมการร้องหรืออะไรประมาณนั้นนะครับเพราะไก่มันเยอะนะครับเพราะผมไม่ได้อยู่ในเมืองซีโตซีเตไงผมอยู่ใน นอกไง ผมอยู่บ้านนอกผมก็จะไก่เยอะหน่อยนะครับ แล้วจังหวะนี้ข้างหน้าผมเหมือนจะมีตัว และขออนุญาต <coughs> อีเหี้ยกูไม่ได้เคียว damage ผมเยอะจัดเลยนะเว้ย ผมแบบยิง2เมเลสไม่ตุยนะครับขออนุญาตมาเช็คของดูหน่อยซิมีอะไรบ้างไม่มีส้นตีนอะไรเลยครับ โอเคหวานเจี๊ยบ ขออนุญาต โชว์ความโหดซีโตซีเตนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเล่นเนี่ยผมเล่นไม่รู้เรื่องหรอกครับเพราะหน้าจอผมมันลายมาก คือผู้ชมจะเห็นมือถือเอ้ยเห็นเกมผมปกติแต่ผมไม่ปกตินะครับ แต่ผมในมือถือไม่ได้ผมถ่ายคลิปให้ดูเลย รีวิวมือถือสุดโสกลางนะข้างหน้าผมมีตัวขอยัด เปิดโดรนเช็คหน่อยแล้วข้างขวาซ้ายมา บานเอลโอ้โหเกือบร่วงช็อตนี้กูเกือบตายเย็ดเค แม่งมันใส่ผมเกือบตัวอ่ะสุปเชสุปโซระภาษาเลยว่ะเพื่อน ขอยัดโดดเข้าบ้านจังหวะนี้แล้วขอว่า ฟึบฟึบฟึบเช็คหน่อยเช็คหน่อย ไม่มีสติเลยหรอวะ มาดิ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 ไปดิมาดิมาดิไปดิยังไม่ตาย ช็อตนี้โอ้โหกูโดนลาดเย็ดเค เปล่าหรือเปล่าไอ้ตี โอ้โห ไอ้ตีเล็กไอ้ตีใหญ่เฮ้ยหลังเข้า ตีเล็กตีใหญ่ ตีใครกันแน่ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ย บนบ้านมีโตหรือเปล่าเพื่อน my friend my friend ผมร่วง มาดิ my friend ลงไปหนึ่ง ขอยัดซ้ำ ไอ้อะไรอ่ะ แล้วโดนผมซีโตไปหนึ่งครับ รอดูครับว่าผมซีโตซีเตซีหมูซีไหมครับ ขออนุญาตชักไม้กระสุน แล้วขออนุญาตเช็คหาตัวถ้าโผล่คือร่วงผมบอกแค่นั้นแหละเพราะผมไม่ตึงไม่ตรงหรอกผมซีโดสูตรเดนะครับแล้วผมขออนุญาต แลกซองยาวก่อนเนอะ เปิดโหด เปิดโหดเปิดเติวสโลคูเล่ เล่นโหดเล่นดีเพราะมีเธอนี่แหละ จัดไปน้องชาย โอ้ยเหี้ยไก่มึงร้องบ่อยจังวะเหี้ย ผมท่อว่า ผมไม่มีอะไรอะมีมือถือเครื่องเดียวกับการทำ YouTube เนี่ย เฮ้ยถ้าผมอะบ้านรวยสักนิดหนึ่งอะถ้าผมบ้านรวยน่ะ ผม เอ้ยโอ้โห เฮ้ยมันข้างหน้ามีตัว ขอสับขอสับกดกดจับกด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 แม่งเลยกดแม่งเลยสัตว์กดแม่งเลยสัตว์กดแม่งเลยสัตว์ไอ้เหี้ยไม่ล่วงยัดเคเหี้ยโดนลัดสัตว์เอ้ยมาดิมาดิมาดิยานอวกาศมึงไม่ใช่ UFO เหรอเพื่อนมึงเป็นใครเนี่ยมึงขี่ยานยิ่งกว่า UFO มึงไม่ใช่เอเลี่ยนนะเพื่อน มึงโตนลงมาละไอ้เหี้ยมันโตนลงมา โอ้โหมันไม่ตาย ขออนุญาต วิ่งชาร์จแบบสเต็ปมารีมาโส มาโสมาเตะนะครับ ผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วผมไม่เคยไกลกูซีโอ้โหลงมาหนึ่งเจ้าตั้งไอ้บอแป๊บ เกือบล่วง พักอะไรของผมเนี่ยพักอะไรของผมเนี่ย มาดิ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  โอ้โหยิงเชี่ยยิงโดนหนู ต้องอุ๊ ไอ้เหี้ยกูล่วง มันเยอะใช่ไหมเลยว่ะ3ตัวแน่ดูทรงแล้วเนี่ย ผมว่าไม่หนึ่งไม่หนึ่งก็สองไม่สองก็สามอ่ะแค่นั้นแหละ รู้เรื่อง ความหวังทีมผมนะเนี่ย เฮ้ย แล้วเพื่อนผมเก็บเป็นหนึ่ง แล้วเพื่อนผมมีสองจะชุบผมได้หรือเปล่า ดูทรงแล้วกูได้เกิด มาแล้วมาแล้ว ผมขออนุญาตลงตรงนี้เลยละกันนะครับครับ อยากลงไกลหรอกครับมันเสียเวลาชีวิตนะครับผมขออนุญาตโชว์ตรงโชว์ตึงนิดหน่อย ไม่อยากโชว์ล็อกห้องมันเก่งเกินเลเวล และมีบาทาขึ้นที่หัวเพื่อนผมและเพื่อนผมเก็บเป็นหนึ่ง ขออนุญาตซ้ำเอาปืนก่อน มาครับปืนไล่ซองควง AK ได้เลยแก้ว มาครับขออนุญาตโชว์สตรงสเต็ป มีตัวหรือเปล่า ตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว ไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยว่ะเพื่อน my friend ทั้งหลาย มันไม่มีอะไรเลยว่ะ ของไม่มีให้เก็บอ่ะ มันจะรั่ว ท่านผู้ชม ผมมีอะไรจะพูดด้วยนะ เร็วๆนี้นะ Free Fire อ่ะมีเอ็กกับนารูโตะด้วยนะ สักใครอ่ะอยากจะดูคลิปเกี่ยวกับทำนารูโตะอ่ะผมไม่เติมให้ดูหรอก ผมไม่เติมให้ดูหรอกครับ เพราะผมแม่งตังซื้อมือถือใหม่ยังไม่มีเลย ผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ก็ผมว่าผมน่าจะพลาดอีเวนต์นี้ไปว่ะ แต่นารูโตะเนี่ยผมชอบไง แต่ข้างหน้านี่มีตัวไง มาดิ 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 ลงมาหนึ่ง ลงมาหนึ่งมีอีกสอง มีอีกสอง มีหนึ่งอย่าถามสองมีสองอย่าถามสี่เพื่อนมาดิขออนุญาตซ้ำ ขออนุญาตตั้งวอลหลังเข้าตั้งไอ้วอลโอ้โหกูตั้งไอ้วอลไม่ทันวะ ข่วยเอ้ย เฮ้ย เฮียชุบเร็วจัดชอบเลย มันให้ทุกคนอยากให้ผมอะซ้ำ คลิปนารูโตะ ผมขอ คลิปนี้ สัก20ไลค์ไปถ้าพวกคุณอะดูถึงและทำให้ถึงผมจะมาเติมนารูโตะให้ดูเลย แต่ถ้าไม่ถึงผมขอคอมเมนต์ก็ได้ ประมาณ2คอมเมนต์ว่าอยากดูนารูโตะแค่นั้นละผมทำให้แน่นอนละผม ไม่เคยทิ้งคนดูถ้ามีคนชอบผมจริงๆถ้าไม่มีคนดูก็สร้างแม่งละไอ้เหี้ย เฮ้ย เกือบตายนะ ลงมาดิ ขออย่าซ้ำ ผมลงคลิปเนี่ยเพื่อความบันเทิงนะครับ ความสนุกของผมล้วน ผมลงเพราะอาจจะเป็นรายได้เสริม ในอนาคตที่ผมอาจจะ ไปทำงานแล้วไม่มีงานที่ผมชอบ แต่อันนี้อาจจะเป็นงานที่ผมชอบก็ได้นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้สามารถเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้นะครับ ก็มีอะไรมากมายนะครับ เป็นแนวดิจิตอลนะครับ โอเค จัดไปพี่ชายนายเจล และกูเหลือหนึ่ง เหลือกู500พอมึงตายเฮีย ขอจะพูดคำหยาบนะครับ และข้างหน้าผมมันจะมีตัว ขออนุญาตโอ้โหเหี้ยเต็มหลอดเลยว่าเบอร์ขออนุญาตวิ่งใส่ ขออนุญาตวิ่งใส่ ขออนุญาตตั้งไอวอลโชว์สเต็ปโหดตึงสมองซิงเคเอาโอ้โหล่วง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  ยา โดนกูเย็ดแม่ เอ้ย มึงมาแต่ไหนวะ แม่มึงเอ้ย นะครับตอนนี้ผมขอเอาภาพ replay จากการเล่นนะครับ เพราะมัน lag นะครับ ตอนนั้นแบตผมไม่มีเลยนะครับ ผมก็เลยใช้ภาพ replay ด้วยนะครับ ขอโทษขออภัย การณที่นี้ไว้เลยนะครับ เพราะอะไรก็ไม่รู้ที่ผมมาบอกไม่รู้เหมือนกันนะครับ ที่บอกเอาภาพ replay เพราะมัน lag นะครับ ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้เอา แบบสดๆมาให้ดูร้อนๆนะครับ ขอเป็นแบบภาคแทนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ แต่ตอนนี้ผมยืนทำอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้ครับ
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
และมาแล้วข้างหน้าผมเหมือนจะมีตัวหรือเปล่า ขอโดดเข้าบ้านเลยละกัน และผมเล่นโทก้อนกับ AK นั่นตานี้นะ เพื่อโซตรงโซตึงหน้าผมจะมาเก็บทรงเก็บสีได้หรือปงหรือเปล่านะ ข้างหน้าเหมือนผมจะมีหนึ่งตีไม่หนึ่งก็สองไม่สองก็สามอ่ะ มันยิงกันละ แต่ผมขออนุญาตหลอยถ้วยเฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> อะไรเนี่ย มึงดาวมากเลยเพื่อน ขออนุญาตโดดเข้าหน้าต่างปาดมา จะเอจะเอจะเอ my friend my friend มาดิ my friend เจอผมเจอผมหน่อยเจอผมหน่อยมาดิมาดิ my friend เจอผม ผมบอกเลยผมไม่หยอง ผมไม่หยอง เพราะผม เอ้ย ปั๊บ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 ลงมาหนึ่ง เฮ้ยมันมาจากไหนไอ้เสื้อขาวเนี่ย โอ้โหหูยใช่เหรอมันลาดกูลาดกูเหลือสัตว์ลงไปดิ บอกเลยกูมาฟอร์มตึง ดึงไข่ฟอร์มตึงดึงไข่ฟอร์มตึงดึงไข่เฮียเกือบตาย โอ้โหภาคได้อรรถรสมาก
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอ้โหอยากออกได้ไหมเนี่ย ดูทรงแล้วกูออกไม่ได้ขออนุญาตออกก่อนโอ้โหมึงมาเยอะจังวะ ไอสัตว์ไอ้บอลยิ่งน้อยอยู่ มาดิมาดิมาดิไอเสื้อดำไอเสื้อดำไอเสื้อดำดำ มึงเจอกูแน่เพื่อน my friend โดนกูเล่นอ่ะ ขออนุญาตโยนระเบิดกันก่อนนะครับผมปาระเบิดกันก่อนแล้วผมขออนุญาตวิ่งออกหน้าต่างแล้วขออนุญาตเช็ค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 ไม่มีตัวผมขออนุญาตวิ่งกลับมาหลังเพราะผมดูทรงแล้วมันอยู่หลังมันน่าจะไปชุบเพื่อนมันแน่ ผมขออนุญาตเข้าไปเลย ไม่เจอว่ะ แต่ผมแอบกลัวนะ ผมขออนุญาตไปดู ทางหน้าต่างนี้ดูซิ ไม่มีผมมาเข้าไปเนี่ยเจอแน่เก็บของเนี่ย 100% เนี่ย กูจะเห็น มึงทำไร my friend มึงทำไร my friend ไอ้เหี้ยไม่ตาย ข่วยเอ้ยมันไม่ตายวะ มันกูยิงตั้งเจ็บเลยวะเพื่อน ถามอะไรวะ ขอยัด เฟิร์สโปเรียบร้อย รู้เรื่องกระเบืองแตก ไม่มีหลายตัวทำไมกูได้2คิววะ กูอยากจะรู้ กูยิงตั้งเยอะไอ้เหี้ยยิงดาว4ดาว2อ่ะ นี่กูได้คิว2มาหรือเปล่านี่บร มันบรมากเลยอะตอนนี้เนี่ย เอ้ยเฮ้ยและนอกมาอีกอีเหี้ยมึงเยอะใช่ไหมเลยว่ะ <laughs> หลบไปดีน้อง บอกเลยตัวไม่กลัวใครวะ
Triple kill.
แต่ตอนนี้กูสิตาย ไอ้บอกกับเบิร์ดโอ้โห สภาพ ชีวิตแม่มันหนักหนา ไปครับ เราจะเข้าวงพอวงมาเยอะไม่ได้มาน้อยนะครับมันบีบผมเข้ามาแล้ว ยิ่งกว่า เบอร์เกอร์ และเพื่อนผมข้างบนเหมือนจะมีตัวหรือเปล่า ถ้าผมพาติดครับขอโทษด้วยเพราะว่าหน้าจอมันลายนะและข้างบนมาอีกตัว หวานเจี๊ยบ
Kill.
โอ้โหค่าเสีย ชิวเลยเอาเพื่อนมึงออกดิเพื่อน ไอ้สัตว์มันขวางทางกูว่ะเพื่อน โอเคฮะ ไม่น่ามีอะไรละ โอ้ย my god เฮ้ย เชี่ยมาดิมาดิมาดิสัตว์มาดิสัตว์มึงลงมาดิมึงลงมาดิเกือบตายนะทรงนี่เนี่ย เกือบตายนะกูบอกเลยเหี้ยขออนุญาตขึ้น ขออนุญาตขึ้นขออนุญาตขึ้นทุกคน ขออนุญาตขึ้นขออนุญาตขึ้น แล้วจังหวะนี้ปาดมาปาดมา โอ้โหเหี้ยไม่ตาย SK SK ยัดตัวนี่ค่ะมึง ไม่รอดครับบอกแค่นั้นแหละ โอ้เธอ อาโมจินเยล บาเจี๊ยบ เล่นชิวอะโยนระเอ้ยปลาระเบิดอะไรอะโยน เก็บปลาดิ ปลากระเป้าปลาซอนเหล่าปลาสำเภาอะ อะไร พูดส้นตีนอะไรเนี่ย ค่อนข้างเบลอนะครับเพราะ ตอนที่โปรพานี่เริ่มดึกแล้วฮะเริ่มเบลอแล้ว มาแล้วข้างหน้าเหมือนจะมีตัว โดนไปหน่อย โดนไปหน่อยโดนไปนิดเอ้ยไม่เอ้ยเอ้ยไม่ใช่คำสีสาวเอ้ยเออเฮียพูดอะไรเอ้ยไม่ใช่ ตอนผมเล่นกลางคืนแต่ตอนสภาพตอนเช้านะครับเพิ่งตื่นเลย เริ่มเบลอ เพราะไก่มันร้องผมเบอร์อะไรเนี่ย เพราะว่าผมค่อนข้างเบลอนะครับและ ไอใส่มงกุฎโอ้โหเรื่องมันแล้ว
ไปที่คลังแสง
แล้วอีก3ตัวหรือเปล่าไม่ใช่อีก4ดิ เพราะกูตาย1อะ และอีก4และอีก1ตี้ว่าผมจะได้ที่1หรือไม่ ไปดูกันเลย และเหมือนจะมีตัวอยู่ข้างหน้าผมและไอเราไม่เคยกลัวใครอ่ะเพราะไอเราไม่โคตรจะฟุ้งเฟี้ยว ผมว่ามันน่าจะอยู่หอนาฬิกาเลยว่ะผม <coughs> เฮ้ยมีจริงมีจริง มือหูไม่ได้โม่อะไม่ได้โม่ไม่มีโม่อะช็อตนี้ละมันเข้ามาขออย่าเปิดขออย่าเปิดตรงไปหนึ่งอู้เหี้ยเกือบตายเกือบตายเอ้าเอ้าเอ้าเกือบตายแล้วเฮ้ยมันวิ่งชาร์จมา โอ้โหไมเฟนไม่ช่วยเลยว่ะ ช่วยได้สวย ไมเฟนกูเล่นเองไมเฟน มึงใครจะเล่นก็ไม่เล่นอ่ะกูพันยาแป๊บ และข้างรั้วนี่กูจะได้คิวไหมเนี่ยดูทรงนั้นบ่ได้หรอก ไอ้เหี้ยนั่นเอ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันตายหรือเปล่าโอ้โหเหลือหนึ่งตัว โอ้โหอย่างนี้ก็ไหวชิวดิครับ 3-1อ่ะแพ้หมามากเลย ไอ้เหี้ยเขามึงแพ้มึงหมามากเลยนะเพื่อน มันจะ หินหรือเปล่า
ขอของหน่อย
ว่าบนหินแน่ บนหินมีแน่ผู้ชม ขออนุญาตขึ้นขออนุญาตไม่ผลักขออนุญาตไม่ตึงขออนุญาตตึงดึงหัวขออนุญาตตึงยิงหัว แล้วจังหวะนี้อยู่บนจริงและอยู่จริงและอยู่จริงจังหวะนี้ขออนุญาต เปิดขออนุญาตเปิดผมมาแบบเงียบผมมาแบบเงียบเพราะผมคือสายลับเพราะผมคือสายลับจังหวะนี้ ขออนุญาตชาร์จขออนุญาตชาร์จชาร์เตอร์ชาร์เตอร์ชาร์เตอร์เหี้ยมึงตายแน่ตายแน่ไอสัตว์ไอสัตว์โอ้โห รู้เรื่อง ก็จบไปเท่านี้นะครับสำหรับการนัดแรงนะครับก็ขึ้นมา2ดาวนะครับตอนนี้ผมขึ้น2ดาว ผมอัดแล้วแหละก็คือตามเมื่อกี้นั่นแหละที่ผมขึ้น แต่ผมไปลบคลิปผมก็ขอโทษด้วยนะครับจากการสับเผ่ามันเป็นคลิปเก่าไงผมก็เลยลบ ที่จริงผมค่อยกำลังมาเช็คอะแม่งคลิปกูหายอีเหี้ย แล้วก็ไว้เจอกันนะครับ Goodbye จุ๊บมา